ธรรมติดดิน จะได้ยิน ในสิ่งที่ไม่เคยได้ยิน ขอเสนอ เสียงอ่าน หนังสือธรรมะภาคปฏิบัติ เรื่อง เล่มเดียวบรรลุธรรม ประพันธ์โดย ธรรมติดดินสมสุโขภิกขุ ตอนที่ 6บทที่ 3 อวิชชาอนุสัยอาสวะ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนว่า ธรรมะในศาสนาพุทธ ไม่มีบัญญัติใดๆเป็นตัวเป็นตนหรือมีตัวมีตน อวิชชาอนุสัยอาสวะ ก็มิใช่สิ่งที่มีตัวตน หากแต่เป็นระบบธรรมชาติอย่างหนึ่ง อวิชชาอนุสัยอาสวะก็เป็นระบบธรรมชาติหรือธรรมปวัตติ อวิชชาคือระบบความไม่รู้หรือระบบความโง่ อนุสัยคือระบบความเคยชินที่จะเกิดอีก อาสวะคือระบบการไหลเป็นความรู้สึกที่เคยชินแบบใดแบบหนึ่งออกมา ตัวอย่าง เมื่อมีผัสสะมากระทบ ถ้ายังมีความไม่รู้หรืออวิชชาอยู่ ระบบอนุสัยความเคยชิน จะกระตุ้นอาการอย่างใดอย่างหนึ่งให้ไหลออกมา อาการที่ไหลออกมาจะเป็นระบบความเห็นผิด มิจฉาทิฏฐิ ระบบความเห็นผิดจะทำให้เกิดระบบรู้ ระบบรู้สึก ระบบสำคัญมั่นหมาย ระบบคิด ผิดเพี้ยนจากความจริง จึงทำให้เกิดระบบราคะโทสะโมหะตัวกูของกู กิเลสตัณหาอุปาทาน และไปจบที่เกิดระบบทุกข์ นี่คือระบบหรือกระบวนธรรมหรือธรรมปวัตติแล้วแต่จะเรียก นี่เป็นกฎธรรมชาติ มันต้องเป็นของมันเช่นนั้นเอง ตถตา ด้วยเหตุที่ว่ามันเป็นการทำหน้าที่ร่วมกันของระบบต่างๆ เขาจึงเรียกว่ามันเป็นระบบกระบวนธรรม หรือระบบธรรมปวัตติ ระบบย่อมไม่ใช่สิ่งที่เป็นตัวเป็นตน และเป็นสิ่งที่ใครเป็นเจ้าของระบบไม่ได้ ระบบเกิดตามเหตุปัจจัย ตามกลไกของกฎอิทัปปัจจยตา ที่มีอยู่ว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี และดับตามกฎอิทัปปัจจยตาที่มีอยู่ว่าสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ ต้นตอของระบบทุกข์ จึงมาจากอวิชชาการไม่รู้ตามความจริง ใครรู้ตามความจริงเมื่อใด ระบบอวิชชาจะดับ ระบบอนุสัยก็ดับตาม ระบบอาสวะก็ดับตาม ระบบทุกข์จึงไม่เกิด จึงต้องทำความเข้าใจให้ดีๆ ว่าอวิชชา อนุสัย อาสวะ เป็นระบบความสามารถทางธรรมชาติอย่างหนึ่งเท่านั้น ความสามารถไม่ใช่สิ่งที่มีตัวตน เพียงแต่สามารถรวมตัวกับระบบอื่นๆ จนทำหน้าที่หรือทำงานได้ ระบบอวิชชาจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเกิดระบบผัสสะ ระบบผัสสะบวกระบบอวิชชาหรือระบบความไม่รู้ จะทำให้เกิดระบบความเคยชินหรืออนุสัยอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา ระบบอนุสัยมีมากๆ จะมีพลังความสามารถไหลอาสวะต่างๆออกมาได้มาก อนุสัยมีน้อยพลังความสามารถในการไหลอาสวะก็น้อย อาการไหลออกมาภาษาบาลีเขาเรียกอาสวะ ดังนั้นอาสวะจึงหมายถึงกิริยาอย่างหนึ่ง เป็นตัวเป็นตนไปไม่ได้ จึงอย่าเข้าใจผิดว่าอาสวะเป็นตัวทำให้เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ การดับอาสวะก็เช่นกัน หมายถึงดับระบบที่ทำให้เกิดอวิชชาอนุสัยและอาสวะ จะดับอาสวะ ต้องจัดการดับทั้งระบบ ไม่ใช่ดับที่ตัวใดตัวหนึ่ง ระบบใดไม่มีอวิชชาก็จะไม่มีอนุสัย ไม่มีระบบอนุสัยระบบอาสวะ จึงไม่สามารถไหลอาการใดๆที่ทำให้ทุกข์ออกมาได้ ทุกๆระบบต้องอาศัยกันและกัน การระลึกว่าทุกอย่างเป็นระบบจะทำให้เข้าใจธรรมชาติตามที่เป็นจริง ถ้าพูดว่าอวิชชา อนุสัย อาสวะ โดยมิได้ระลึกว่ามันเป็นระบบ จะทำให้คิดว่าถ้อยคำสามคำนี้มีตัวมีตน นักปฏิบัติต้องระวัง แบบฝึกหัด ทำลายอวิชชา อนุสัย อาสวะ จงจำไว้เสมอและระลึกไว้ตลอดเวลาว่า คำพูดทุกคำ ไม่มีสิ่งใดมีตัวมีตน คำพูดทุกคำ ใช้พูดแทนระบบใดระบบหนึ่งทั้งสิ้น การไปคิดว่าถ้อยคำที่พูดมีตัวตน นั่นเป็นเพราะไม่รู้ตามความจริง หรือมีอวิชชาอยู่นั่นเอง มีอวิชชาจึงมีอนุสัย หรือมีระบบความเคยชิน เมื่อพูดถ้อยคำใดออกมาจะไหลความรู้สึกว่าถ้อยคำที่พูดนั้นมีตัวมีตน อาการไหลความรู้สึกนี้นี่แหละที่เขาเรียกอาสวะ การดับอาสวะจึงหมายถึงดับอาการไหลของความรู้สึกที่เคยชิน ต้องอาศัยหลักการที่พระพุทธเจ้าวางไว้คือ ต้องดูต้องเห็นตามจริง ต้องดูหมายถึงมีสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆวิธีดูก็คือใช้สติเพ่งระลึก หรือจับในสิ่งที่ดู สิ่งที่ดูจะเป็นรูปหรือนาม หรือความรู้สึก หรือความคิดใดๆก็ได้ ต้องเห็นตามจริงในที่นี้หมายถึง อุบายแยบคายนั่นเอง มีสติจับที่สิ่งนั้น แล้วระลึกตามจริง ด้วยอุบายสั้นๆ แต่ขอให้เป็นอุบายแยบคายที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ สำหรับอุบายเบื้องต้นที่จะให้ทดลองฝึกระลึกเพื่อทำลายอวิชชาอนุสัยและอาสวะในขั้นแรกนี้ สามารถใช้ครั้งเดียวจะดับได้พร้อมกันทั้งสามอย่าง ที่เป็นเช่นนี้เพราะ อวิชชาอนุสัยอาสวะ เป็นระบบกระบวนธรรม ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ต้องฝึกดับทีเดียวพร้อมกัน อุบายแยบคายที่พระพุทธเจ้าตรัสคือ ของหลอกลวง ของไม่จริง ไม่ใช่ตัวตน ว่างจากตัวตน ไม่มีสาระแก่นสาร สิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ ให้สาวกระลึกเพื่อดับ อวิชชาอนุสัย อาสวะ มีอยู่เช่นนี้ ส่วนเป็นของหลอกลวงอย่างไร ว่างจากตัวตนอย่างไร ไม่มีสาระแก่นสารอย่างไร มีการอธิบายขยายความให้ศึกษาเพื่อให้เห็นจริงว่า สังขารต่างๆหลอกลวงอย่างไร ว่างจากตัวตนอย่างไร ไม่มีสาระแก่นสารอย่างไร นักปฏิบัติอย่านำมาคิด มาปรุง มาใช้ระลึก ทุกถ้อยกระบวนความ การระลึกถ้อยคำข้อความเยอะๆ จะไม่ได้ผล คำอธิบายโดยปริยายหมายถึงอธิบายโดยอ้อมเพื่อรู้เพื่อเข้าใจ พอรู้และเข้าใจแล้ว ไม่จำเป็นต้องนำมาใช้ระลึกทั้งหมด อย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาด ตรงนี้ต้องจดจำไว้เลยว่า อย่านำมาทั้งหมด ให้นำมาเฉพาะความรู้รวบยอด ที่กลายเป็นอุบายแยบคาย แล้วนำเฉพาะอุบายแยบคายมาระลึก ซึ่งทุกคนสามารถพิสูจน์ความจริงได้ว่า ระลึกเฉพาะอุบายแยบคายเท่านั้นได้ผลจริงหรือไม่ ในช่วงนี้จึงขอนำเฉพาะอุบายแยบคายที่เลือกเฟ้นดีแล้ว ธรรมวิจยสัมโพชฌงค์มาให้ทดลองฝึกระลึกสติสัมโพชฌงค์ตามจริงกัน วิธีปฏิบัติก็คือ เพ่งหรือดูหรือมีสติจับที่ความคิดความรู้สึกหรืออาการใดๆก็ได้ ที่เกิดขึ้นจริงในขณะใดขณะหนึ่ง จะเป็นความทุกข์ความเครียด ความวิตกกังวล ความสงสัย ความฟุ้งซ่าน รวมๆแล้วจะเป็นความรู้สึกหลักๆคือ กำหนัดยินดีขุ่นเคืองเครียดแค้นลุ่มหลงมัวเมา หรือจะแยกเป็นราคะโทสะโมหะ รักโลภโกรธหลงก็ได้ อารมณ์ต่างๆที่กล่าวมานี้ เป็นตัวอย่างอันดีที่จะใช้ทดลองฝึกเพ่งดู ขั้นต่อไปเมื่อดูความคิดความรู้สึกชนิดใดชนิดหนึ่ง หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่กล่าวมา ให้มีสติระลึกตามอุบายที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ทันทีว่า สิ่งนั้นคือ ของหลอกลวง ของว่างจากตัวตน ของไม่มีสาระแก่นสาร ระลึกย้ำๆลงไปแทนความรู้สึกเดิม ทำให้ความรู้สึกเดิมหายไป สังเกตดูพอความรู้สึกเดิมหายไปมันจะว่างจากสังขาร หรือว่างจากความคิด นั่นแหละคือสังขารความคิดดับ นั่นแหละคือความไม่ต้องคิด นั่นแหละคือความหลุดพ้นจากทุกข์ นั่นแหละคือนิพพาน และนั่นแหละคือความดับไปของ อวิชชาอนุสัยอาสวะอย่างชั่วคราว ต้องลองทำจริงๆและเพียรพยายามหาเหลี่ยมมุม ที่ทำให้ความทุกข์ หรือรักโลภโกรธหลงดับไปให้ได้ ราคะโทสะโมหะ รักโลภโกรธหลง นี่แหละคือผลผลิตของระบบอวิชชาอนุสัยอาสวะ ที่ทำงานเป็นทีมร่วมมือกันสร้างระบบอันไม่พึงประสงค์เหล่านี้ขึ้นมา ใครระลึกตามจริงได้สำเร็จ คือระลึกว่า ของหลอกลวง ว่างจากตัวตน ไม่ใช่ตัวตน ไม่มีสาระแก่นสาร ย่อมทำลายระบบอวิชชาทั้งระบบให้หายไปตามกฎธรรมชาติ เพราะมันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่องธรรมชาติ มันต้องเป็นของมันอย่างนั้นเอง เขาเรียกว่าเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตา ที่มีอยู่ว่า สิ่งนั้นดับสิ่งนี้จึงดับ อวิชชาดับสังขารความคิดและความทุกข์จึงดับ หรือใครที่ยินดีในธรรมไม่เนิ่นช้า จะระลึกสั้นๆง่ายๆเข้าไปอีก ก็ทดลองระลึกว่า ไม่จริง ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ตัวกู ไม่มีสาระ กระทัดรัดเข้ามาอีกหน่อย แต่เป็นความจริงเหมือนกัน ความหมายอย่างเดียวกัน มีผัสสะแรงบ้างค่อยบ้างมากระทบ อย่าเสียเวลาไปคิดไปปรุงไปทุกข์กับมัน รีบระลึกทันทีว่าไม่จริงไม่ใช่กูไม่มีสาระ อุบาย สามไม่ สามมอ ทดลองนำไปใช้กันดู ฝึกใช้กับเรื่องเล็กๆง่ายๆ แล้วขยับขึ้นไปใช้กับเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นซับซ้อนมากๆ แบบค่อยเป็นค่อยไป ฝึกบ่อยๆทำซ้ำๆ ย่อมจะเข้าใจในคำกล่าวที่ว่า ต้องดูต้องเห็นจริงด้วยตนเอง ใครดูเป็นจนเห็นตามจริงว่า สังขารความคิดความรู้สึก ล้วนเป็นของไม่จริงไม่ใช่ตัวตนก็จะเกิดอาการหลักๆดังนี้คือ ไม่กำหนัดยินดีในอารมณ์ที่น่ากำหนัดยินดี ไม่ขัดเคืองในอารมณ์ที่น่าขัดเคือง ไม่ลุ่มหลงมัวเมาในอารมณ์ที่น่าลุ่มหลงมัวเมา ราคะโทสะโมหะ สามอย่างนี้จะค่อยๆทุเลาเบาบางลงไป นั่นแหละคืออาการทุเลาเบาบางลงของอวิชชาอนุสัยอาสวะ คงไม่ยากเกินความสามารถของทุกๆคน นอกเสียจากยังไม่เห็นคุณค่าของความสิ้นทุกข์ เลยยังไม่สนใจที่จะฝึก เพราะการฝึกฝนเรื่องใดๆก็ตาม มันย่อมไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่ายๆหากไม่มีความพยายาม เจริญธรรมสมสุโขภิกขุ ผลิตโดย สำนักปฏิบัติธรรม สวนโมกข์ไพศาลี ตำบลวังข่อย อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ โทร 082 690 9852